สวัสดีครับวันนี้นักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับก็ มีสิ่งของนะครับที่เพื่อนๆนักสะสมนะครับควรจะมีติดตัวไว้นะครับเวลาเราออกไปเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับเหรียญเงินโบราณนะครับเราก็ควรจะมีพกติดตัวไปนอกจากแว่นขยายนะครับที่เราพกไปแล้วนะครับสิ่งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะบ่งบอกได้ว่าวัตถุมงคลหรือสิ่งของที่เราจะเช่าบูชานะครับจะเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับก็ มีอุปกรณ์ที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็คือเครื่องชั่งดิจิตอลแบบพกพานะครับ นี่ครับนักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับก็ซื้อมา จากแอปช้อปปิ้งนะครับในราคา เจ็ดสิบแปด บาทนะครับ นี่นะครับก็เป็นเครื่องชั่งขนาดเล็กนะครับ สำหรับ packaging นะครับที่เครื่องชั่งดิจิตอลถูกบรรจุมานะครับก็เป็นลักษณะกล่องกระดาษนะครับผิวมันนะครับนี่นะครับก็ นี่เป็นรูปร่างโดยรอบเลยนะครับ หลักสำคัญนะครับอันนี้นะครับก็ จะมีบอกนะครับว่า เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับชั่งได้น้ำหนักตั้งแต่ ขั้นต่ำเท่าไรนะครับถึงเท่าไรนะครับโดยเครื่องชั่งตัวนี้นะครับจะชั่งได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะครับถึง ห้าร้อย กรัมนะครับ ที่นักล่าสมบัติ บายวันเฉลิมเลือกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ชมนะครับว่าด้านในของ กล่องนี้นะครับบรรจุอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแกะนะครับ เครื่องชั่งดิจิตอลออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะพบกับสองสิ่งนี้นะครับที่บรรจุอยู่ในกล่องนะครับสิ่งแรกนะครับอันนี้นะครับ เครื่องชั่งดิจิตอลนะครับก็ใช้พลังงานจาก แบตเตอรี่นะครับก็คือถ่าน สาม เอ นะครับจำนวนสองก้อนนะครับอันนี้เขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะมีถูกบรรจุอยู่ในกล่องเลยนะครับสองก้อนนะครับ แล้วก็ ไปของเราวันนี้นะครับก็คือเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับก็จะถูกบรรจุมานะครับภายในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับของเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับเพื่อนๆที่สนใจจะใช้ในรายละเอียดให้ครบนะครับก็สามารถมาแปลนะครับแล้วก็ดูตามคู่มือนี้ได้เลยนะครับ สำหรับพระเอกของเราวันนี้นะครับก็คือเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับแบบพกพานะครับ นี่นะครับ หลังจากเราแกะมานะครับเราก็จะเห็นเป็น เหมือนเคสนะครับหุ้มอยู่นะครับเป็นพลาสติกทั้งตัวเลยนะครับอันนี้เป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับนี่นะครับใช้ถ่านขนาด สาม เอ นะครับจำนวนสองก้อนนะครับ ครับเป็นฝาปิดนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะระบุไว้นะครับว่า น้ำหนักนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะครับ ถึง ห้าร้อย กรัมนะครับ สำหรับเครื่องชั่งนี้นะครับ มันนี้ก็จะเป็นฝาปิดกระจกใสนะครับ นี่นะครับ เราสามารถเปิดออกมาได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นฐานในการชั่งนะครับสำหรับขนาดนะครับของเครื่องชั่งดิจิตอลแบบพกพานะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างนะครับ อยู่ที่หกเซนติเมตรครึ่งนะครับ ความยาวนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรนะครับ นี่ครับ ความหนานะครับ อยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสองขีดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลแบบพกพาที่มีขนาดเบามากเลยนะครับ เดี๋ยวนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับ จะทำการใส่ถ่านนะครับ ที่เขามีแถมมาให้นะครับ แล้วก็จะลองชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆชมนะครับ แล้วก็จะอธิบายว่า ตุ่มในการกดใช้งานนี้ใช้งานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับ นักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับ ก็ทำการใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในเครื่องนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาออกนะครับ สำหรับวิธีการชั่งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำเครื่องชั่งดิจิตอลแบบพกพานี้นะครับ วางนะครับในลักษณะพื้นเรียบนะครับนี่ครับ ห้ามตะแคงแบบนี้นะครับ เอียงก็ไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ วางในลักษณะพื้นเรียบแบบนี้นะครับนี่ครับ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปจำนวนสองก้อนแล้วนะครับ อันนี้หน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเลขอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ กด ที่ตุ่มตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นการรีเซ็ตเครื่องนะครับนี่พอกดปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับสำหรับเครื่องชั่งดิจิตอลตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งทศนิยมนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการชั่งวัตถุนะครับ ที่มีความละเอียดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆซื้อมา เครื่องชั่งนะครับ ที่มีสองจุดทศนิยมก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวนักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับ จะมาอธิบายนะครับ ตุ่มการใช้งานนี้นะครับว่า ตุ่มกดนะครับ ทั้งห้าตุ่มนี้นะครับทำงานยังไงนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ตุ่มกดเครื่องชั่งดิจิตอลนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เราทำการ กดที่ตรงกลางนี้นะครับ on off นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นตุ่มแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับ พอเพื่อนๆนะครับ กดเปิดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการชั่งนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ให้เลขนะครับขึ้น มาที่ ศูนย์จุดศูนย์ ก่อนนะครับ แล้วก็ ตุ่มต่อมานะครับ ก็เป็นตุ่ม นี่นะครับ ด้านบนนี้นะครับ จะเป็นตุ่มสำหรับการรีเซ็ตนะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับ ชั่งสิ่งของนะครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นนะครับ สลับกันนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราจะทำการชั่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด ตุ่มตัวนี้เพื่อรีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะกลับมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ แบบนี้นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นนะครับ การชั่งนะครับจะไม่ตรงนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดตุ่มรีเซ็ตตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนตุ่มต่อมานะครับ ตุ่มด้านล่างทางขวามือนะครับ อันนี้ก็เป็นตุ่มสำหรับเปิดปิดไฟหน้าจอนะครับ นี่นะครับ พอเรากดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปิดกดอีกหนึ่งครั้งก็จะปิดนะครับ เพื่อความคมชัดนะครับ ในการดูนะครับที่เพื่อนๆจะไปชั่งนะครับ ในตำแหน่งที่ ไม่มีแสงสว่างนะครับ เราก็สามารถเปิดไฟหน้าจอดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นไฟลักษณะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่นะครับ สำหรับตุ่มต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นตุ่ม unit นะครับ unit ก็คือเป็นหน่วยนะครับในการชั่งนะครับ เริ่มแรกนะครับ พอเราเปิดเครื่องมานะครับ ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเขียนว่า G นะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยชั่งเป็นกรัมนะครับสำหรับเครื่องชั่งตัวนี้นะครับ จะชั่งได้ทั้งหมด ห้า หน่วยนะครับ นี่นะครับ เพื่อเพื่อนๆกดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ จะเขียนว่า โอ แซด นะครับ ก็เป็น on นะครับ นี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนหน่วยไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตามที่เราชั่งนะครับ ซี ที ก็กะรัตนะครับ เป็นการชั่งเพชรนะครับ นี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีปุ่ม นี่นะครับ เป็นสัญลักษณ์อยู่ทางด้านล่างจอนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะชั่งวัตถุใดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกำหนด หน่วยการชั่งก่อนนะครับ เราก็จะได้น้ำหนักตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตุ่มต่อมาด้านบนซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็น ลักษณะฟังก์ชันพิเศษนะครับ ของเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ เป็นการชั่ง ในจำนวนมากๆหลายๆชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นการบันทึกนะครับ ก็ฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถไปดูได้ตามคู่มือเลยนะครับ เดี๋ยวนักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับ จะทำการนำวัตถุนะครับ มาลองชั่งให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าเครื่องชั่งดิจิตอลสามารถชั่งวัตถุได้เที่ยงตรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับ นักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับ ก็นำวัตถุจำนวนสามชิ้นนะครับ มาทดสอบในการชั่งวันนี้นะครับสำหรับชิ้นแรกนี้นะครับ ก็ เป็นเงินดอกไม้พระร่วงนะครับส, สมัยอยุธยานะครับ เป็น เงินดอกไม้นะครับ ขนาดกลางนะครับ จำนวนหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้นะครับก็ เป็นเงินพดด้วงนะครับ ขนาดหนึ่งบาทนะครับ อันนี้เป็นตาบัวยันนะครับ ก็เป็นสมัยอยุธยาเช่นกันนะครับ ส่วนชิ้นที่สามนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินพดด้วงนะครับ สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ น้ำหนักหนึ่งบาทเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นตาอุณาโลมนะครับ รัชกาลที่หนึ่งนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทดสอบการชั่งนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็รอที่หน้าจอนะครับ พอขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ สามารถเริ่มชั่งได้นะครับ ตอนนี้เรามากำหนดนะครับ หน่วยนะครับที่เราต้องการนะครับ อันนี้ นักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับ ก็ใช้เป็นกรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชั่งกันเลยนะครับ สำหรับวัตถุชิ้นชิ้นแรกนะครับ อันนี้เป็นเงินดอกไม้สมัยอยุธยานะครับ ขนาดกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชั่งดูนะครับ สำหรับวิธีการชั่งนะครับ เพื่อนๆนะครับ ต้องวางเครื่องชั่งในลักษณะแนวนอนนะครับ ห้ามวางเอียงหรือตะแคงนะครับ แล้วก็วางวัตถุที่จะชั่งไป อย่างช้าๆนะครับ เบาๆนะครับ อย่าโยนหรือกระแทกลงไปนะครับ จะทำให้เครื่องชั่งดิจิตอลนี้นะครับ เกิดความเสียหายได้นะครับ ตอนนี้เราได้น้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดสอง กรัมนะครับนี่นะครับ ในครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆก็ลองนะครับ ว่า ว่ามันจะตรงไหมนะครับ พอครั้งที่สองนะครับ นี่นะครับ สิบสามจุดสอง กรัมเท่าเดิมนะครับ นี่ครับ ลองอีกครั้งก็ได้ครับ สิบสามจุดสอง กรัมนะครับ นี่นะครับสำหรับน้ำหนักเงินดอกไม้อยุธยานะครับ ชิ้นต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นเงินพดด้วงนะครับ ตาบัวยันนะครับ สมัยอยุธยาเช่นกันนะครับ ขนาดหนึ่งบาทนะครับ เราก็จะลองชั่งดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะกดรีเซ็ตก็ได้นะครับ เพื่อความเที่ยงตรงนะครับ ครับ ทดสอบโดยการวางลงไปนะครับ เงินพดด้วงเม็ดนี้นะครับ สิบสี่จุดห้า กรัมนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ของพดด้วงสมัยอยุธยานะครับ นี่นะครับ ครั้งที่สองนะครับ สิบสี่จุดห้า กรัม เช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแม่นนะครับ และเที่ยงตรงนะครับ เราลองทดสอบหลายๆ ครั้งดูก็ได้นะครับ เพื่อนๆที่จะนำไปชั่งนะครับ ส่วนชิ้นที่สามนะครับ อันนี้เป็นพดด้วงนะครับ สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ น้ำหนักหนึ่งบาทนะครับ เราจะลองชั่งดูนะครับ ครับ เราลองกดรีเซ็ตเป็นหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักมาตรฐานของพดด้วงนะครับ ขนาดหนึ่งบาทสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เราจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง กรัม เช่นเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับ ในการชั่งของนะครับ ทั้งสามชิ้นนะครับ แล้วก็เราทดสอบในหลายๆ ครั้งนะครับ เครื่องชั่งดิจิตอลตัวนี้นะครับ ก็ ให้น้ำหนักในการชั่งนะครับ ที่เท่าเดิมตลอดเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นักล่าสมบัติบายวันเฉลิมนะครับ ก็ได้นำเครื่องชั่งดิจิตอลแบบพกพานะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ ที่มีความสนใจนะครับ ที่จะ พกพานะครับ ติดตัวหรือใส่กระเป๋านะครับ ไปใน หน้างานนะครับ ที่เพื่อนๆต้องการไปเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ หรือเงินโบราณต่างๆนะครับ การชั่งน้ำหนักนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะบ่งบอกในเบื้องต้นได้ว่านะครับ สิ่งที่เราเช่าบูชานั้น เป็นของแท้หรือของเทียมนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับ ซื้อมาจากแอปช้อปปิ้งนะครับ ในราคา เจ็ดสิบแปด บาทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่นักล่าสมบัติ by วันเฉลิมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ เครื่องชั่งดิจิตอลนี้นะครับ ว่า ถ้าเราลืมปิดเครื่องนะครับ ถ่านจะหมดนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของมันพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อเราไม่ได้ใช้งานเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ เครื่องก็จะดับไปเองนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ นักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ในครั้งหน้าครับ นักล่าสมบัติ by วันเฉลิมนะครับ จะมีสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากช่วยติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ